เพราะถ้าเกิดว่าเจ้าไม่ได้เป็นคนทำประตูข้าเป็นคนทำประตูทำไมมาชุดชาลี ฟัก
มันกูละ มาไป
มาเพื่อน
แล้วเอาไป เพื่อนรูเดียว
ไป ได้เปิดมาไม่เอาเลยว่ะสมกับเป็นนางอีตัวจริงไงไอ้เหี้ยมันนางอีไม่ตัวจริงหรอกแต่แม่งแบบโหดเกิน โบก็เกินเกิน
มันเป็นลูก บอทอ่าถ้าบอทมารับได้บอทไม่คงรับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
กูรับลูกกูรับลูกกูรับลูกส่งไปไปไหน
ส่งมาให้พี่เท่ง
เออกูไป ไปไปกันเลยกูเล่นปีกปีกซ้ายทำไมกูไม่ไปซ้ายล่ะกูมาขวาทำไม เตะอ้าวไอ้สัตว์หลุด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 
ได้ เปิดสิครับพี่ชายเข้ากล้องกันมาให้หมดเลยเออเข้ากล้องมายกตี้เออ ฉันจะคอยสนับสนุนนายเอง คุยเอ้ย หลุดเดียวกูหลุดเดียวกูหลุดเดียว
ไอ้เหี้ย
โถไม่เอาไม่เอา ไอ้เฮียแม่งอยู่ใกล้เกินกระโดดมงติดขอบประตูเศร้าอ่ะ
แม่ง
หวังแค่โกแล้วตอนเนี้ย ไม่น่าได้แล้วทรงนี้ นั่น
ตามหลักสูตรกูไม่ได้เรื่องกูเอง
ชิ หลักสูตรอะไรเนี่ย ดีที่ไม่ใช่สี่ทุ่ม
กูไม่ได้เรื่องกูมาเอง
เดี๋ยวดิพี่เอางี้เลย ไอ้เฮีย
มาเอากูตายแน่เลย
เตะกลับหลังไอ้หินเออ ส่งตรงมาเลยก็ได้
เพื่อนมันอยู่ตรงนั้น แต่กูส่งให้ใคร
ส่งให้ฝั่งศัตรู
ส่งให้มัน เดี๋ยว skill รับบอลกูหาย
พี่
พี่ชาย skill รับบอลผมหายหรือว่าเป็น
ฉันให้นาย นั่นแหละนายงี้ นายคือตัวทำประตูของฉัน
มึงเห็นอะไรได้ป่ะใครกำลังวิ่งมา
ใช่นั่นแหละ อย่างนั้นละนะงี้ ไอ้ยี่นางหยิมตึงเกิน ไอ้เหี้ยไม่ไม่เป็นไรกูขอหนึ่งลูกแล้วกูจะเซฟมันอย่างเดียวเลยเว้ย กูไม่ชอบเลขศูนย์สักเท่าไหร่อะนะ อืมเอา
กูตอนนี้วิกฤตเข้าขั้นชิบหายเพราะว่ากูไม่มี skill พุ่งละ skill พุ่งกูหายไปไหนไม่รู้
เอา
ต้อง return ก่อน กูกลับมาแล้ว
โอ้ยเหี้ย โหแม่งสไลด์เลยพี่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ อ่ะ เห็น
เอาอีกแล้วกูพุ่งมารับลูกอีกแล้ว
ลองใจเย็นแล้วอยู่กับที่ดูไหม
ใจเย็นใจ
โอ๊ยเดี๋ยวนะ พร้อมไอ้เห็นพร้อม กูว่าตอนนี้กูพร้อม พี่แกไม่เอาเองเลย
Let's start แล้ว
พูดภาษาญี่ปุ่นเถอะ
อังเกนะกูว่ากู ตัวยืนตรงจุดขาวนะกูรับลูกได้บ่อยมาตรงจุดขาว บอลกำลังมาทางกู ฟุตบอลกำลังร้องไห้
ผลละเมะแล้วไอ้เหี้ย ช่างแม่ง
โอ้เฮ้ยไอ้เหี้ยอืมเตะกลับเอ้าเฮ้ยเฮ้ยมันมารับบอลกู
ไม่กูดแล้วไอ้เหี้ยเฮล
เดี๋ยวนะ กู กูเตะไปมันกลับแล้วกูก็เตะกลับไปแล้วมันก็รับอีกโอ้ โอ้เหี้ยเจอที่นี่ เจอที่นี่กูจะร้อง
ฉันน่ะไม่ส่งบอลให้แกหรอกเว้ยพี่กูพี่เท่งกูนั่นแหละขวะ ไม่ละเอาบอลให้นายหงีไว้ไอ้เหี้ย นายหงีแม่งตึงจะตายห่า โอ้โหแม่งก็นายหงีเหมือนกันไอ้เห็นเออสวยส่งบอลให้นายหงีเลยอย่าไปส่งให้เบคอน
อืม
โอ้ยสัตว์
กูส่งให้มึงแทน กูมองไม่เห็นนาย
ก็บอกว่าส่งให้นายหงี เก็บบอลมา
เฮ้ยอืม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 บอลกูบอล
ส่งตรงเลยตรงเลยตรงเลย
กูตรงได้แค่ละ
โอ้
อ่ะ อืม กูเอาสุดไปนู่น
ปาเบี่ยงซะนะ นายเก
กูอีกแล้วเหรอเนี่ย
กูพยายามแล้วเว้ย ตรงตรงไอหินส่งตรง นั่นแหละ ไอสัตว์ โอ้แม่งบล็อกกลับมา ไอห่าเอ้ย สวย
เอาเอาโกมันเนาะ
เราไม่อยากมอง
ตาที่กูเหี้ยอะไรเนี่ยกูต้องมองลูกกูจับใจกูมองลูกแล้วมองลูกต้นตีนของฝั่งศัตรูไว้อย่างดีเลย
เอาเลย
เย้
ไอ้เหี้ยแบบมันทำประตูมาคนเดียวแบบโคตรเยอะเลย
แต่ทำไมเนี่ย
บอกเอาสุดเกิน
โอเคมันเอาสุดจริง
ประกอบจิ๊กซอว์ครบแล้ว ครบแล้ว
แบบกูรักแต่ตัดขาไหม
ทำประกอบครบแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไร โอ้ย เดี๋ยว มึงทำอะไร เออ
อ่า
ไปดิ เอ้า ให้เยอะให้ได้ก็พอ ไอ้เหี้ย พี่เกมแม่งโหดสุดเลยว่ะ ไอ้เหี้ยนี่โหดสุดในรุ่นเลย อ่า แบ็คเบิร์ดช่วงท้ายคลิปไม่ได้เจอกันมาหลายคลิปแล้วเนาะคนที่ผมมาพูดคุยท้ายคลิปอะ ก็ไม่อยากจะอะไรหรอกแค่อยากจะบอกว่าช่วงนี้ผมติดเรียนงานค่อนข้างเยอะก็เลยต้องนั่งเคลียร์งานก่อน แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลานั่งอัดคลิปก็คือ คุณคงจะไม่อยากนั่งดูแรคคูนโง่ๆที่เล่นเกมคนเดียวใช่ไหมล่ะ มันไม่สนุกหรอก ผมรู้ว่าผมเป็นคนเล่นเกมคนเดียวแล้วมันไม่สนุกคือผมปกติผมนั่งเล่นเกมอะแต่เป็นคนนั่งเงียบๆแล้วแบบก็เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปถ้าไม่มีอะไรผมก็จะไม่พูดอะไรเลย ก็เอาจริงก็ถือว่ามีคนบ่นผมเยอะอยู่นะ คือไม่ใช่ว่าแบบมีคนมาบ่นหลายคนแต่คือมีคำบ่นมาเยอะ แบบทำไมไม่ลงคลิป คลิปตัดได้ไม่ดีบ้าง นั่งดูแต่วีใช่ไหมถึงไม่ลงคลิปเลยก็ เพื่อว่าผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วจะพยายามพัฒนา จะพยายามลงคลิปให้มากขึ้น แล้วก็หาเวลาพักผ่อนให้ได้ ถึงแม้ตอนนี้อัดเสียงอยู่ตอนนี้จะเป็นเวลาตีสามก็เถอะนะ แต่ก็ยังไงซะ คลิปที่ผมจะลงต่อไปไม่แน่ใจว่าจะเป็นคลิปเล่นเกมหรือว่าเป็นคลิปเรียกเพลง หรือว่าอาจจะเป็นนั่งเปย์วีทูเบอร์ก็ได้ คือไม่มีอะไรแน่นอนกับช่องผมอยู่แล้ว ทุกคนอาจจะรู้ดี แบ็คเบิร์ดกลับมาลงคลิปนะ น่าจะลงคลิปในสองสัปดาห์ครั้ง หรือถ้าเร็วหน่อยก็สัปดาห์ หรือไม่ก็สามวันครั้งหนึ่ง ก็อาจจะช้ากว่าตอนช่วงปิดเทอมหรือว่าช่วงแรกๆ คือช่วงนี้ครูเขาสั่งงานมาเยอะอะไรพวกนี้ แต่คลิปต่อๆไปอาจจะ มีปกคลิปแล้ว ใช่อย่างที่คุณเห็นคลิป ถ้าคลิปที่ไม่มีปกคลิปอ่ะ ก็คือคลิปที่ผมไม่ได้ จะพูดไม่ตั้งใจตัดมันก็ไม่ใช่ เพราะไอเราก็ตั้งใจตัดทุกคลิปเลย แต่ คือคลิปพวกนั้นจะเป็นคลิปที่ผมตั้งใจตัดเป็นพิเศษเลยอยากให้พวกคุณอะดูกัน แบบมัน ก็ค่อนข้างรู้สึกดีนะที่มีคนดูคลิป แต่ ผมก็ไม่สนหรอกว่าคุณจะดูหรือไม่ดูกันที่ผมสนน่ะ มีแค่อย่างเดียวก็คือคุณมีความสุขไหมที่ได้ดูแล้ว คุณชอบหรือเปล่า ถ้าไม่ชอบก็ disclaiming หรืออะไรได้ตามสะดวก พิมพ์คอมเมนต์บ้างก็ได้นะ ผมชอบอ่านคอมเมนต์ ไม่ได้มีอะไรจะพูดแล้วก็ see you again next time แล้วแวะมาดูกันด้วยนะ จาก แรคคูนหนึ่งตัวนะนะ